ขอบคุณทุกคนมากครับ
ตามลูกกลับเลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวไปงานต่อ
แม่ตามไปเนอะ ไม่แม่จะไปแวะ
แต่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะแต่ไม่เคยเรียงหรอก ตอบมานั้นคือไม่ได้ผ่านกระบวนความคิดเลย
ข้อสามที่ถาม
พ่อรู้ไหมพ่อน่าจะรู้แหละพ่อน่าจะเคยท่องแหละ
ก็นั่งหลับอยู่
แต่เรื่องลอตเตอรี่นะให้ตั้มตอบ
ลอตเตอรี่หวยเอ่ยรู้หมด ไทยเวยรู้หมด
พี่แฟรงค์บอกว่าตามมันไปวัดแล้วก็สอนมันด้วย
อันนี้พ่นจมูก พ่นตามีนะพ่นตา
เข้าแล้ว
ขับรถ
ก็ไปกับขี่มาเปล่าหลบเขาอยู่
แม่น้องขับเลย
กลับเลย รถคู่อะไรอ่ะ เดิน สไตล์เด็กแว้น
ทางไหนเนี่ย
ไหวไหม
ไหวอยู่
ปีหนึ่งล้างครั้งหนึ่งไม่นิยม
เหรอ
เราไม่นิยมละอาบน้ำให้รถ
แย่หนู
สู้
โอเค
เป็นเทรนเนาะ เป็นเทรนนะรถต้องมีรอยขีดข่วนแล้วก็ไม่ล้างรถ
เออ
สบายใจ